Nerf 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 patch นี้จะเป็นจุดจบของสาย dunk ทำแต้มจริงๆเหรอ เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ และแน่นอนว่าเราอยู่กันในเกม Pokemon Unite เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงไอเทมที่มันโดน nerf มาใน patch ปัจจุบัน สอง อันด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็น Buddy Barrier นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Score Shield นั่นเอง จากที่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วก็ลองเล่นลอง test ดูแล้วนะครับ เริ่มจากที่ Buddy Barrier เลยเนี่ยจากที่เราอัพเลเวลสูงสุดเต็ม สามสิบ นะ ก่อนหน้านี้มันจะบวก เอช พี หกร้อย หน่วย และสถานะโล่เมื่อเราใช้ Unite เนี่ย มันจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ patch ปัจจุบันมันก็จะลดเป็นบวก เอช พี อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็มีสถานะเกราะหลังจากที่เราใช้ Unite ไปแล้วเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับผม สถานะ เอช พี ที่มันลดมานะครับ มันลดไปแค่ไม่เท่าไหร่เองแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะฮะ แต่ว่าสถานะเกราะที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์หลังจากที่เราใช้ Unite แล้วเนี่ย มันลดไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งถ้าคำนวณดูเนี่ยมันหายไปเป็นพันเลยนะ นั่นก็หมายถึงมันจะส่งผลให้ Buddy Barrier เนี่ยมันมีความโกงความ โอ พี น้อยกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Defender แล้วก็ Supporter ที่นิยมใช้ไอเทมชิ้นนี้กันนะครับ มันจะส่งผลให้เมื่อสถานะของไอเทมชิ้นนี้ทำงานเนี่ยโล่มันจะลดน้อยลง มันทำให้ตัวเราเนี่ยถูกโจมตีตายไวยิ่งขึ้นนะครับ ตายง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะ ส่วน Score Shield ไอเทมหลักๆเลยของสายที่ทำแต้มทำสกอร์นะครับ ตอนนี้มัน nerf ให้เป็น cooldown จากที่เมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ หก วินาที ปัจจุบันมันจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา dunk ไปหนึ่งครั้งนะ สถานะโล่ทำงาน หลังจากเรา dunk เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องรออีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ สถานะของ Score Shield ถึงจะทำงานอีกครั้งเมื่อเรา dunk ทำแต้มนะครับ แต่มันมีค่าที่โดน nerf หนักกว่านี้ นั่นก็คือสถานะโล่ของ Score Shield เมื่อเรา dunk ทำแต้มเนี่ยมันจะไม่ไปรวมกับสถานะเกราะอื่นๆที่เราจะได้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานะเกราะจาก Buddy Barrier หรือว่าเกราะจากการใช้ Unite Move ของโปเกมอนแต่ละตัวนะครับ บางตัวเนี่ยมันก็จะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรา dunk ทำแต้มแล้วก็เราโดนโจมตีเนี่ยมันจะคิดแค่เกราะของ Score Shield อันนี้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยเกราะของ Score Shield เนี่ยมันจะคำนวณจากเลเวลของโปเกมอนหรือว่าตัวเราเป็นหลักเลยนะครับ ยิ่งเลเวลของเราเยอะเท่าไหร่เนี่ยจำนวนเกราะที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะตามนะครับ อย่างไรก็ตามการที่มันไม่เอาโล่ตรงนี้ไปรวมกับสถานะของไอเทมอื่นๆแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลอย่างมากเลยสำหรับสายทำแต้มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกีเดน คัสเซิล ดาโกไนท์ และก็ทารอนเฟมนะครับที่เราจะเห็นเขาจะเล่นสาย dunk ทำแต้มกันบ่อยๆเลยนะ โดยที่เขาจะหยิบ Battle Item เป็น Go Getter นะครับที่มันจะเพิ่มความเร็วในการ dunk ให้เรานั่นเองนะครับมาใช้ร่วมกับไอเทมพวกนี้นะครับทำให้ไอเทมชิ้นนี้มันอาจจะหายไปจากเกมใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปูคัสเซิลเนี่ยไป test กับ bot ให้ดูกันนะครับว่าผลมันจะออกมายังไงกันบ้างนะครับสำหรับไอเทม Buddy Barrier แล้วก็ Score Shield นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมดทดสอบแล้วนะ ตอนนี้ผมอัพให้เลเวลเนี่ยเต็ม สิบห้า แล้วก็เก็บบอลมา ห้าสิบ แต้มด้วยนะครับ และในเกมนี้ผมก็เอาไอเทม Go Getter มาเพื่อทดสอบแล้วด้วยนะครับ เพื่อให้การ dunk ของเราทำได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการใช้ Unite เพื่อให้เกราะของเราเนี่ยทำงานนะครับ แล้วก็สถานะของ Buddy Barrier ทำงานด้วย และเราก็จะให้ชาลิซาร์ดเนี่ยโจมตีเราดูนะครับ ว่ามันจะ dunk ได้หรือเปล่านะ อ่า ตอนนี้ชาลิซาร์ดหมด Unite ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา dunk กันดูนะ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมจะไม่ใช้ Go Getter ก่อนนะครับในเริ่มแรกนะ หมดแล้วครับ เกราะหมดแล้วเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ เมื่อกี้สถานะเกราะจากการใช้ Unite แล้วก็ Buddy Barrier เนี่ยมันยังคงอยู่นะครับ เนื่องจากการที่มัน nerf Score Shield นั่นเอง จะส่งผลให้การ dunk ทำแต้มของเราเนี่ยติดขัดแล้วก็ไม่สามารถ dunk จนจบได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันอีกครั้งนะครับ โดยครั้งนี้ผมจะใช้ไอเทม Go Getter เพื่อให้เรา dunk ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับผม ดูว่าความสามารถของมันเนี่ยจะทำได้ดีสักแค่ไหนครับ จะสามารถ dunk ได้สำเร็จหรือเปล่านะ เริ่มจากเราใช้ Unite Go Getter แล้วก็ทำการ dunk ครับ อ่า มันยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับสายทำแต้มเนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมก็เอามาทดสอบแค่ชาลิสาดแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดว่าทีมของเขาอยู่กัน สองถึงสาม ตัวขึ้นไป ผมว่าโอกาส dunk เนี่ยแทบจะไม่มีสิทธิ์ dunk ได้เลยนะครับ โล่ของ Score Shield มันน่าจะหมดซะก่อนนะ ถัดมาเดี๋ยวผมจะใช้แค่สถานะของ Score Shield ในการ dunk อย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ใช้ Unite และก็เราจะไม่ใช้ไอเทม Go Getter ก่อนนะครับ จะดูว่าเราสามารถ dunk ได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่ม dunk เลยนะครับ ไม่ได้นะครับผม จะเห็นว่าโล่จาก Score Shield เนี่ยมันจะหมดไปซะก่อนนะครับ ปกติมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลเวลสูงๆ แล้วก็มีการโจมตีที่รุนแรงนะครับ ต่อมาผมจะให้ Score Shield เนี่ยมันทำงานร่วมกับไอเทม Go Getter ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถ dunk ทำแต้มได้หรือเปล่านะ อ่า ตอนนี้ชาลิซาร์ดก็มาโจมตีผมแล้วนะครับ ลองดูกัน ยังใช้งานได้อยู่นะครับ การที่เราใช้ Go Getter ร่วมกับ Score Shield เนี่ยมันยังทำงานได้ดีอยู่นะ ถึงแม้ว่าเราจะมีบอลเยอะแล้วก็ศัตรูเนี่ยเลเวลเยอะแล้วก็การโจมตีแรงนะครับผม แต่ตรงนี้ถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยอยู่ด้วยกันสองตัวขึ้นไปนะครับ ไอเทมชิ้นนี้มันก็หมดประโยชน์ไปในทันทีครับผม มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ถ้าเกิดว่าโปเกมอนฝั่งศัตรูเนี่ยอยู่ สองสาม ตัวขึ้นไปเนี่ย หลังจากเราใช้ Unite แล้วก็ Go Getter แล้วเนี่ย เราจะสามารถ dunk ทำแต้มได้แบบชิวๆอยู่เลยนะครับผม สาย dunk ทำแต้มเนี่ยมันก็ยังเล่นได้อยู่แต่ว่ามันไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ โอเค งั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มจากที่ Buddy Barrier เลยนะ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันก็ยังคงใช้ได้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนสายไหนนะ ยังคงใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะลดความ โอ พี แล้วก็ความถึกลดลงนั่นเองนะครับ หลังจากที่สถานะของ Buddy Barrier ทำงานแล้วเนี่ยตัวเรามันจะตายง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะ ส่วนไอเทม Score Shield อันนี้นะครับโดน nerf หนักจริงๆนะ ในช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยมันยังคงใช้ได้ดีอยู่นะครับแต่ว่า cooldown มันก็จะเยอะอยู่นะจาก หก วินาทีกลายเป็น ยี่สิบ วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ คือมันต้องหาโอกาสในการ dunk ทำแต้มดีๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายเก็บ stack นะ แต่ก็นั่นแหละครับ
ครับผม
ไอเทมชิ้นนี้ผลจากสถานะโล่ของมันเนี่ย มันจะไม่รวมกับไอเทมชิ้นอื่น อย่างเช่น Buddy Barrier และก็สถานะโล่จาก Unite ของโปเกมอนบางตัว เช่นคัสเซิลเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไป dunk ทำแต้มเนี่ย มันจะคิดแค่สถานะโล่จาก Score Shield แค่นั้นนะครับผม ในช่วงเลเวลสูงๆ การที่เราไป dunk ทำแต้มร่วมกับไอเทม Go Getter เพื่อให้เราสามารถ dunk ได้เร็วขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าโปเกมอนฝั่งตรงข้ามอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ เราก็ยังสามารถ dunk ทำแต้มได้แบบสบายๆอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่กัน สอง ตัวขึ้นไปนะครับ ไอเทม Score Shield เนี่ยมันก็ไม่สามารถต้านทาน damage ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ จะส่งผลให้การ dunk ครั้งนั้นเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ตัวเรามีโอกาสที่จะตายสูงมากเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะใช้ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราต้องเล่นเป็นทีมหรือว่ามีทีมครับ เพราะว่าเราจะต้องรวมตัวกันไป dunk หลายๆคนนะ มันจะส่งผลให้ damage ที่ศัตรูทำมาให้เราเนี่ย มันจะแชร์ไปกับโปเกมอนตัวอื่นได้นะครับ จะทำให้ทั้งตัวเราและก็ทีมเราเนี่ยมีโอกาสในการ dunk สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากสาระไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ